เอา
นี่
อ่าทีนี้ก็สู้สู้ไหม เอานั่นออกไหนจะบู
นู่นสบู่นู่น
ไม่ต้องหมดรู้ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่นี่ก็เป็ดกันมันตรงฉันวัน
เออนั่งก่อน
วุ่นอยู่เลยเหรอ เออ แต่ลังค่ะ
มันคนคนแบบ
มาแล้วมาแล้ว
มันเจอน้ำหนาปกติเลยนะ
พร้อมไหนเอาไหนดูสบู่ให้
เด็กเขาจัวอยู่เลยนะ
ดูสบู่ให้
เอาขนาดนี้
ดูสบู่ให้ เอ้ยเดี๋ยวดูสบู่ให้
ต้นฉบับต้นฉบับอยู่หนูเลยนะ
นี่อดีตบูจัวไอ้เรื่องนี้นายมาอันนี้นายมา
มึงตาปะตาเลย
ในหนามในหนามในหนาม
ใจเย็นๆลุงใจเย็น
ในหนามในหนามตั้งหนามมาตั้งหนามมา
เดี๋ยวนั่งไม่เยี่ยวเลยนะ
ครับ
ไม่ปูขาวแล้วนะ
มัน
เด้รถไปนี่
เนี่ยเลย
รถไปนี่
มาเลยเก้าสิบเขายังนั่งเยี่ยวแต่เก้าสิบ
ทีนี้ยายข้าวหมูกัน
หรือบางคนเขาคิดมันไป
ลูกได้ให้มั่งที่นั่นหนาว
บอกว่ามั่งหวย
ดูแต่ได้ไอ้มั่งแบบเอ็ดนั้น ดูแต่ได้ไอ้ก็มั่ง
แต่ในของ แต่ในก็มั้ง
ดูแต่ได้
ดูอะไร
ดูให้ก็เออนั้นน่ะแกก็ดูให้ก็
จัดเต็มที่เลยครับมาก็มา
นั้นดูตาโบให้ก็มั่งเลยลูกเอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาไปได้ใช้ให้ก็ดอกนะ
ในหนามเลยที่เส้นหนาม
นี่ไหนนะนู้น
นั้นดูให้ก็ดูนั่นแหละ
เอาเดี๋ยวให้ซู
ในหนามเลย
หนามเลยหนามเลย
หนามเลย
ทำเลยดีเย็นมาวะร้านมาพี่
บายใจเขาบายใจเลยนั้นอ้ำหนามให้เออหลุดนั้นบายใจเลย
นั่นน้ำมา
บายใจหลุดนั้นอ้ำหนามให้
น้ำมาแต่นั้น
ว่าเลยลุงดิดว่าเลยลุงดิดแต่จะเล็กอยู่เลยนี่
เอาขั้นเล็กกันตัก
เอามันก็ ให้กูมังทีละเอาด้วยแมวว่ามาบังนะ
บายใจหลุดนั้นทุกไงนี่เอ้ย
เวลากูโยอยู่อ่ะไม่ได้อามาอยู่
โยนในช่องกับกูอ่ะ ไม่ใช่เท้ามั่งโยนในช่อง
ระดับปีสันกาของกู ตามเมืองก็ ยิกเก็บเลยทีนั้น
เจ็บนักที่ฉันว่าที่นั่นกูดอกนั้น
เดี๋ยวนี่ไม่เอา
เอาไหนยันนี่แหละ
เอาหนามก้อนเอาไหนยันนะ
เนี่ยไหนยันนี่แหละ ดูกันดิ
ไม่อัด อ่า
โน้มเลย
เออได้นะได้เยอะ ได้เยอะเย็นแหละ ก็เย็นแหละก็เย็นแหละก็เย็นแหละ
เดี๋ยวนะกัน
เดี๋ยวพ่อพ่อเซ็ตซับเนี่ยเพิ่งเช็ดตัวกันเนาะหมอปิดถ่ายหมอปิดถ่าย พ่อเซ็ตซับแต่เดียว
เย็นนั่นเลยนะกู
แต่
อืมบ้านนี้เด็กหนูก็ลงคลองอยู่เลย
ครับเอาครับเอาครับผม กินน้ำร่างก็ได้ทั้งนี้ เอาแต่กล้องก้าวมา
ถ้าเซ็ตเซ็ตเซ็ตแล้วบอกกับเดี๋ยวหมอปิดถ่าย
อืม
เอาไป ถึงมันไปเอา
ไม่ติดเนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้นะ
เดี๋ยวแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวหมอเอาหมอเซ็ตแล้วครับเซ็ตแล้ว เดี๋ยวหมอปิดถ่าย
อ๋อ อืมอ๋อไปจูดเนาะ อ๋อไม่เห็นเหรอเดี๋ยวนั่นก็อะไรเดี๋ยวบะมวนพ้นก่อน วิดีโอแชร์
อืม
โอ้น้ำร้อน
เอา
แม่ฝากเต็มเต็มเต็ม
เอาได้เอา เอา ไปยกเลย
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาพา
เจ็บตัวก่อนเจ็บพัดนี่นะเจ็ดร้อนเลย
เช็ดให้แห้งก่อนเลย เช็ดแห้งสุดเดี๋ยวได้หยกหยกไปเตียงนู้น
เท่ เท่จะได้บางเท่ มึงก็วันบอกว่าเบื่อกันมึงก็ได้
เชิญยิ้มอยู่เลยเลย
อืม
มึงได้แกรับมันเลย
วันแข่งก็ได้เท่
ไม่มาแล้วก็ไม่นี่คือมาแล้วอ่ะก็บอกเนี่ยว่าเครื่องบินขึ้นอยู่
คนคิด
นักร้อง
อ้อนเองอย่างเล่งมากเล่งนานนะเนาะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนผ้าตอนเดียวถึงกับหยกไปไหนนู่นเปลี่ยนเปลี่ยนเอาผ้านี้ออก
ฟังติดโผล่ <laughs> ไม่ sorry นะฟังนี้คุณตัว
อังอย่าเจ็ดตีเดิมๆนะเท่เจ๋อะไรแห้งเลย
เจ็ดหน่อยนะนี่
อ่า
ไม่เลยไม่ปลาสักเลยปลาปุยเลยปลาปุยเลย
มึงทองอะไรอยู่เลย
ทางนี้เลยทางนี้เลย
เปียกไม่เหลือปลาเจ็ดตัวมัน
กับเทดินตรงนี้นะ
ดูออกกันได้เลย
ถือถือ
เอาโอเคก็หลง
เจ็บไหมเจ็บเดี๋ยวเดี๋ยวเนาะดูสิ